กราบสวัสดีครับท่านผู้ฟังและท่านผู้ชม YouTube Television Facebook Television Twitter Page และ Instagram ทั่วโลกและทั่วไทยนะครับ วันนี้อากาศดีๆผมก็จะต้องขอเชิญชวนท่านผู้ฟังมาเสวนาความคิดกัน ในหลายเรื่อง โดยเฉพาะเรื่องการพิทักษ์ธรรมให้แก่ประชาชนพลเมืองที่ไม่ได้รับความเป็นธรรม เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ที่สุด คนที่จะเป็นสมาชิกวุฒิสภาสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนักการเมืองทั้งหลายจะต้องฝังหัวไว้เลยว่า เมื่อประชาชนคนไทยเดือดร้อนหน้าที่ใดวิญญาณแห่งการพิทักษ์ธรรมนั้นจะต้องกระโดดเข้าใส่ทันทีในทุกเรื่อง เช่นเป็นต้นว่าเขาอดอยากปากแห้งไม่ได้รับเงินช่วยเหลือจากรัฐบาลอย่างรวดเร็วก็ต้องรีบหาหนทางในวิถีทางที่ตนพอจะมี อย่างนี้แหละเขาเรียกว่าผู้พิทักษ์ธรรม เพราะฉะนั้นวันนี้ในสื่อโลกโซเชียลทั้งหลายไม่ว่าจะเป็น Twitter YouTube ผมสังเกตดูแล้วก็มักจะเป็นเรื่องราวที่ตัวเองคิดว่าตัวเองไม่ได้รับความยุติธรรมเสียมากกว่า แต่เรื่องของประชาชนส่วนรวมไม่ว่าจะเป็นความ ไม่ปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินการทะเลาะวิวาทการไม่ได้รับความยุติธรรมจากผู้พิพากษาตุลาการอัยการเรียกเงินเรียกทองตำรวจรีดไถ คนขับรถบนท้องถนนหนทาง ไม่ได้รับความยุติธรรมในการบังคับใช้กฎหมายประชาชนชาวไทยจำนวนไม่น้อยถูกยัดยาบ้าเข้าไปอยู่ในคุกในตาราง นายสมศักดิ์เทพสุทินอดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ที่เป็นมายาวนานมากรัฐมนตรีก็จะ 12-13 กระทรวงแล้ว ก็ไม่ค่อยจะออกมาพูดเรื่องความยุติธรรมเหล่านี้ให้แก่ประชาชน คือพูดง่ายๆว่าชนชั้นผู้ปกครองเองก็มีความรู้สึกว่าตัวเองให้ความยุติธรรมแล้ว ตามระเบียบและกฎหมายทั้งๆที่ผู้พิพากษาเองจำนวนมากเพื่อนผมนี่ ก็รู้ว่าการทำสำนวนของพนักงานสอบสวนพนักงานอัยการมันก็ล้วนแต่ทุจริตคิดคดทรยศต่อประชาชนเป็นจำนวนมาก การสั่งฟ้องสั่งไม่ฟ้องก็ไม่มีใครตรวจสอบ พอเอาเงินยัดมากๆเขาเรียกว่าอัยกิน คดีก็จบไปนะครับคนที่ไม่ได้รับความยุติธรรมก็มาร้องแรกแขกกระเชอ ในที่สุดก็ทำอะไรไม่ได้เพราะอ้างว่า กระบวนการยุติธรรมสิ้นสุดแล้ว นายจตุพรพรหมพันธ์เอง ศาลชั้นต้นศาลอุทธรณ์ก็บอกว่าไม่จำคุกกรณีกล่าวหาว่านายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเป็นคนสั่งฆ่าคนตาย แต่แล้วจู่ๆศาลฎีกาก็พลิกกลับคำพิพากษาศาลชั้นต้นศาลอุทธรณ์เสียให้จำคุกไปดื้อๆอย่างนั้นแหละ แต่ว่าก็มีหลายคดีที่รายการของเราได้เสนอว่าการไม่รับฎีกาของคำพิพากษาชั้นฎีกามันก็ไม่ถูกต้องเหมือนกันเพราะว่าคำพิพากษาศาลชั้นต้นจะศาลอุทธรณ์แม้จะแพ้ก็จริง แต่ว่าบางครั้งการรับฎีกานี่มูฮัมหมัดฮาลีก็ชัยชนะได้ในชั้นศาลฎีกา พูดกันไม่รู้จบหรอกครับท่านที่เคารพ เพราะฉะนั้นวันนี้อยู่ในเดือนพฤษภาคมผมก็ฟันธงแรงๆว่าการเป็นนักการเมืองที่จะเป็นผู้พิทักษ์ธรรมนั้นจะต้องมีจิตวิญญาณของหลักการแห่งประวัติศาสตร์ เช่นการเผาบ้านเผาเมืองนี่นะครับไม่ต้องไปเถียงกันมากพูดไปเลยตั้งแต่สมัย1789แล้ว พระราชวังตุยเลยของพระเจ้าหลุยที่16จำเป็นต้องถูกเผาโดยนโปเลียนโบนาปาร์ตในที่สุดชัยชนะของประชาชนก็มาสู่สาธารณรัฐฝรั่งเศสได้ นั่นมันเป็นเหตุการณ์ที่นักการเมืองผู้ที่คิดจะพิทักษ์ธรรมต้องเอามาเป็นตัวอย่าง การเผาอยุธยาก็ดี <laughs> การเผา บ้านเผาเมืองในยุคต่างๆของประเทศไทยมันมีมาตั้งแต่รุ่นผมเป็นนักศึกษาแล้ว 14 ตุลาคม 2516 ถ้าไม่เผาก็ไม่ชนะเพราะว่าทหารยิงประชาชนตายมากมายแล้ว อันนี้ก็เป็นเรื่องที่นักการเมืองผู้พิทักษ์ธรรมต้องกล้ายืนหยัดยืนยันไม่ได้มาเถียงกันเรื่องถังแก๊สที่ผมรำคาญที่สุดเพราะว่าการเถียงเรื่องถังแก๊สเรื่องกระจอกงอกง่อยว่าจริงหรือไม่จริงนี่มันเป็นการแพ้เกมของนางปารีณาไกรคุปต์ แล้วทุกวันนี้เราต้องยอมรับว่าบทบาทของแต่ละคนนั้น ต้องกำหนดบทบาทตัวเองให้ชัด พรรคพลังประชารัฐเขาเป็นพรรครัฐบาลเพราะฉะนั้นเขาก็ต้องมีริ้วล้อบริวารมีงบประมาณมีบุคคลที่จะเข้ามาช่วยเหลือมากมาย โอกาสที่จะได้รับเสียงสะท้อนจากสื่อมวลชนสกปรกนรกธาตุก็มีสูงแต่คนที่ไม่ได้อยู่ในพรรคการเมืองอย่างคุณช่อพรรณิกาสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรก็ถูกปลดไปแล้วความชอบธรรมก็จะเสียไปอยู่แล้วเพราะว่าประเทศไทยเขาอ้างได้ว่าเป็นคนที่ ถูกศาลรัฐธรรมนูญชี้ชัด ให้พักการ ร่วมทางการเมือง10 ปีก็เหมือนที่เขาจะเล่นข้าราชการดีๆนะครับท่านที่เคารพเขาบอกว่าทุจริตถูกไล่ออกจากราชการจะไปเชื่ออะไรมันแต่แล้วอธิบดีกรมการค้าภายในจู่ๆลาออกเองแล้วอยู่ๆนายกรัฐมนตรีบอกกลับไปใหม่ อำนาจคือธรรม เพราะฉะนั้นสรุปเช้าอากาศสดใสวันนี้ ผมก็ขอตั้งเป็นปณิธานที่หันมุ่งไว้ว่า บทบาทหน้าที่สื่อมวลชนเช่นผมก็ต้องเสนอความจริงทุกประการใครจะระคายหูระคายเคืองก็ช่วยไม่ได้ แต่ถ้านักการเมืองก็ต้องทำเป็นกระบวนการสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคฝ่ายค้านก็ต้องดูรัฐธรรมนูญว่าพระราชกำหนด ฉุกเฉินขัดรัฐธรรมนูญก็ต้องกล้าพูดออกมายืนแถวหน้าเหมือนสมัยนิกราตาฟุชอบ แต่ถ้าทุกคนยังขี้ขลาดหัวหดอยู่ใน สถานภาพของตนเองไม่กล้าแม้จะลาออกจากตำแหน่งมาสู้กับประชาชน อย่างนี้ก็ถือว่าไม่ใช่นักการเมืองผู้พิทักษ์ธรรม แต่คือข้าราชการชั้นสูงที่คอยจะเสพสุขจากเงินดาวเงินเดือนที่ประชาชนจ้างให้เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร เช้าเช้าอากาศสดใสเสนอสั้นๆให้ราคาหูเล่น สวัสดีครับ